สวัสดีครับใส่ซื้อครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือใส่ซื้อของเฮาหมายถึงว่า สายลับวันต่อไปส่งไปประจำการที่ปู40ปู45ปู578นะครับเมื่อนี้เฮาก็สิมาสรุปหลังจากที่ สายลับเดินทางไปนะครับเฮาก็สิมาสรุปแต่ละค่ายว่าช่วงต่องวดเพิ่นให้ตัวใด แล้วก็ กลางมาให้ตัวใดแล้วมาล่าสุดให้ตัวใดวงกลมให้ตัวใดแน่ชัดนะครับเมื่อนี้ เปลี่ยนโอกาสอันนี้ถือว่าหลายท่านหลายคนสิได้รู้ความเคลื่อนไหวของแต่ละค่ายว่ามี ตัวเลขตัวไหนที่เด็ดนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี่ พร้อมแล้วยังครับ
ค่ะ เอาพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
คันพร้อมแล้วก็เริ่มจากปู
578จ้ะค่ะ
578 นะครับ
ค่ะ เพราะว่าปุ
ต้องงวด
ค่ะ
เนาะต้องงวดไปหาเพิ่นว่าจังไดนะเอา
ค่ะหลังหวยออกเนาะค่ะเนาะหลังหวยออกนี่ก็คือสิประจำการอยู่หันเลยเนาะค่ะกับปู578ตอนแรกเพิ่นปล่อยมาต่องวดนี่สิมี72
ครับ ครับผม
82
โชว์น้ำเนี่ยโชว์น้ำเนี่ย
92อันนี้ต่องวดเลยนะคะเด้อ
ครับผม ครับผมอันนี้ตองวดนะครับ
ต่องวด
ที่เพิ่นหน้าเฮ็ดตรงๆหมดนี่ล่ะสวย
เห็นเนาะ ค่ะนี่ปูปล่อยต่องวดมาเนาะค่ะนี่เด้อค่ะ
เอานี่แหละครับ
ค่ะ
กะนี่คือตองวดเนาะตองวดให้มา72
ค่ะ
82 92
ค่ะ อันนี้ของปู578ค่ะ
ของปู่578ต่อมาเพิ่นให้ในลักษณะใดอีกบัด
ต่อมาก็สิมี มือที่สองไปเนาะ
ใส่เบิ่งนู่นล่ะเดี๋ยวผมเบิ่งนู่นอันอีหยังขนาดมีเบามีหนักมีหนักอีหยังนี่หมายความว่าไงครับ
ค่ะคือเน้นค่ะเน้น
ยกขึ้นนะครับโชว์นะครับ
ค่ะ คือเน้น
อ๋อนะครับหมายถึงว่าตัว72นี่เบาๆไว้
ค่ะ
เนาะ82ให้หนัก
ค่ะ
92ให้หนักเนาะ
ค่ะแม่น
นี่คือตัวเลขต่องวด
ค่ะ
ของทั้งปู
578แต่ว่าของเพื่อนนี่บ่พลาดมาแล้วสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะ
578 โอ้งวดนี้งวดที่3แล้วบ่
แม่นแม่น
ที่ว่าพลาดนี่เนาะ
ที่บ่พลาด งวดนี้เป็นงวดค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สาม
ต่อเลยครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับสักครู่เนื่องด้วยว่า อันมันหลายสำนักไปหลายหม่องหลายบอนก็เลยที่มันเปิดหายากครับพ่อพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ อันนี้ ไปมือสอง
ไปมือที่สอง
<laughs> เพิ่ม
ให้ว่าสองมือติดนี่ให้ว่าไปตลอด
ค่ะไปตลอด
ไปมือนี้วงกลมให้เลย
ค่ะวงกลม
เขียนว่ามากหลายพร้อม
มากหลายแล้วก็เพิ่มมาตัวหนึ่งนะคะเด้อ
เพิ่มมาหนึ่งตัวคือเป็นบนล่างเลย
ค่ะ ก็สิเป็นเพิ่มมา62ค่ะเพิ่นยันเลขเก้าเป็น
ครับ
มันกลับหัวว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่ามันกลับ
ย่านเลขเก้ามันกลับหัว
ค่ะ
ตัวใดที่เพิ่มมา
62ค่ะ
เพิ่มมาคือ62เนาะ
ค่ะเท่านั้นเด้อเพิ่น
โอ้เพิ่มมา62ส่วน72แล้วก็82 92ก็ตัวมากหลายนี่ก็ยัง82 92คือเก่า
ค่ะแม่
แต่ว่าเพิ่มเข้ามาย่านเก้ากลับหัวก็เลยเพิ่ม62มา
แม่นค่ะกันพลาดกันพลาด
กันพลาด
ค่ะ
ครับผมไปจักเทียแล้วตั้งแต่ปู578มานี่
ปู578มานี่รู้สึกว่าไป
หรือจนหลง
จนหลงละ <laughs> เบา
แต่ว่าตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหนเบาสู้ฟังได้บ่เนาะ
ค่ะก็สิมีเพิ่มเติมแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะแต่ว่าที่หลักๆคือเป็นตัวนี้ค่ะ
นะ โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
นะต่อครับ
ค่ะ ค่ะต่อมาก็สิเป็นของปู45เนาะค่ะเนาะ
เอาเพิ่นจบตัวนี้บ่ปู578
ปู578ยังค่ะเอาให้จบก่อนเนาะค่ะ
เอาให้จบครับเอาให้จบเทียละอาจารย์ครับ
จบ เสร็จแล้วอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับมันสิสับสนผู้เบิ่งนี่นะ
ค่ะใจเย็นๆเนี่ยนะคะเด้อเพราะว่า
ครับตอนนี้กำลังเปิดหาครับ
ค่ะ
ปูเพิ่นก็บ่ให้หลายตัวดอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาอยากรู้ความเคลื่อนไหวว่าแต่ละจอดแต่ละจอดเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจักโต แล้วสรุปแล้วปิดท้ายแล้วเพิ่นให้ตัวใดกันแน่เฮาสิได้ลงทุนถูกนะ นี่ครับ โอ้578นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดหาอยู่ครับ
ค่ะ
หลายสำนักเหลือเกินนะครับแต่แลนไปแลนมาอยู่นี่
ค่ะเอา ค่ะอันนี้คือสิเป็นตอนแยกล่างแยกบนให้เนาะค่ะไปล่าสุดนะมั้งเนี่ยเนาะตัวนี้
อ๋อล่าสุดมีแยกล่างแยกบนไหมแยกเป็นล่างเป็นบนให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอามันคือว่าเลขตัวเก่าวะนี่
อันนี้ ล่าสุด <laughs> ค่ะ
ล่าสุดบ่ ตัวเลขเปลี่ยนแปลงทั้งเบิดตัวนี้
แมนก็สิ
ตัวเลขเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี่แหละครับพ่อพี่น้อง FC ถึงต้องมีสายลับไปประจำการอยู่เพราะว่ากสิได้รู้ความเคลื่อนไหวถ้าเฮาบ่ไปติดตามแจขนาดนี้เนี่ยเฮาก็สิบ่รู้ความเคลื่อนไหวเลยว่าตัวเลขชุดใดสิเข้าตัวเลขชุดใดสิมีการเปลี่ยนแปลงไหนเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เฮาได้ส่งสายลับไปวันต่อไปโอ้ยวันสงครามโลกบัดนี้
<laughs>
มันมีสายลับสายเลิฟเอ้า
ค่ะ
บัดนี้ นี่คือโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้
โค้งสุดท้ายตัวเลขเปลี่ยน โดยสิ้นเชิงนะครับ จาก72มากลับเป็น27เนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่
ค่ะ
มี28เพิ่มมาแต่ว่าโตมัก นะครับโตเน้นเลยก็คือ26กับ29นะครับเนาะแล้วมี86เนี่ย ไปกับบนล่างพร้อม86ให้มาไปกับบนล่างแล้วก็ มาให้ชุด3ตัวบนมานำนะครับให้ชุด3ตัวบนโค้งสุดท้ายก็คือ เน้นให้526นะครับตัวร่องก็คือ826นะครับวิ่งบนให้วิ่ง6กับวิ่ง2วิ่งล่างให้วิ่ง9ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ชัดเจนครับชัดเจน เพราะว่าผมอ่านเอานะว่าจะให้สายลับเป็นผู้เว้า
ค่ะ บ่คัก
มันบ่คักนะ ต่อไปครับปูหยังบัง
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเริ่มปู 45เนาะค่ะเนาะปู45
มาเป็นปู45ครับปู45นี่งวดวันหนึ่งเขาวะ
เงินบางอย่างนี่เขาเลขวิ่งเนาะ
งวดวันหนึ่งเขาเลขแลนครับ
เขาเลขมักเมื่อย
ผู้ใดมักไม่ก็จัดไปครับ บ่เนี่ยครับมีเขามีหลุดเลขเป็นธรรมดาเพราะว่าฉะนั้นก็อย่าซีเรียสครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หนาผิด สิเป็นอันนี้ต่องวดก่อนได้นี่เขาสิมาตัวนี้
ครับเอาเบิ่งตองวดก่อนครับ
เอา ต่องวดก่อนต่องวดต่องวดเลยนี่ค่ะ
นะนี่ตองวดของปู45นะครับ
อ่า
ปู45งวดวันที่ 16
โอ้ โอ้มีบนกับล่าง
ครับผม
เอาอันนี้เป็นเลขล่างเนาะค่ะอันนี้เลข
อันนี้เป็นเลขล่างเนาะ
ชุดนี้ล่างชุดนี้ล่าง
ผมจะอ่านบัดนี้ วันงวดวันที่16ธันวาคม2564บอยตองวดของปู45นะครับให้วิ่ง7นะครับตัวประกบคู่คือ72แต่ว่าให้ว่าตัวมากเล่าละไปจนวงกลมไว้คือ72นะครับนี่คือตองวดนะครับ แล้วเขาก็สิมาตามกลางงวดว่าสิเป็นจังไหนตัวร่องคือ71กับ73ให้ว่ายังยึดหลัก7อย่างเหนียวแน่นนะครับสำหรับตองวดของปู45ครับ
ค่ะ
ต่อไปครับ
นี่จะเป็นเลขล่างนะคะเด้อค่ะนี่
นี่เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ
ค่ะบัดนี้สิมีเลขบนค่ะ
นี่เป็นเลข
ชุดบนชุดบน
ครับบานนี้ชุดบนชุดบน
ชุดบน
โอ้ชุดบนนี่เกียบมันได้ใส่10ล้อเอามาเบิ้งเนาะพี่น้อง ชุดบนของปู45นะครับ16ธันวาคม64นะครับ ปล่อยตัวงวดของชุดบนแม่นบ่ครับเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะ
ปล่อยตัวงวดของชุดบนของปู่45ให้วิ่ง9นี่ครับให้วิ่ง9จับคู่เด่นนะครับให้94นะครับ ตัวรองคือ92กับ93แต่ว่า บานนี่ ประเด็นหลักของเพิ่นนี่คือเพิ่นให้3ตัวมา6ชุดครับพ่อพี่น้องครับให้3ตัวมาถึง6ชุดเลยทีเดียวซึ่งพ่อพี่น้องก็เลี้ยวเบิ่งกันเอาเองรถตอนนี้ตาไล่แล้วครับ
ค่ะ
มี492มี493 894 594 592 593แล้วก็โตเน้นหนักนะครับ594กับ894ครับพ่อพี่น้องครับ นี่คือตองวดเนาะ
ค่ะแม่น
หลังๆมาเป็นยังไงครับมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนมีความเคลื่อนไหวสำหรับจังไหนสำหรับตัวเลขปู45ครับ
ค่ะ มีอยู่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว หาสุดท้ายก่อนไป
ครับตอนนี้กำลังซอกครับ
กำลังซอก
กำลังซอกนะฮะ
กำลังซอก นั่นแหละ
นี่ก็คือสายลับตัวจริงของบุญพารวยบุญพาโชคนะครับคือทีมงานเดียวกันนี่ละเอาไว้ว่าง่ายๆว่ามันสายลับว่ามันใส่ซึกอีหยังหรอกครับ คือเพิ่นมีโอกาสได้ยึดติดอยู่โซนทั้งพุ่นเฮากับมาแลกเปลี่ยน กันนะครับแอดจะอยู่ทั้งพี่นะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนตัวเลขกันนะครับแลกเปลี่ยนพื้นที่กัน สักครู่นะครับพ่อพี่น้องครับ
สักครู่สักครู่มันหลาย
สักครู่นะครับมันหลายเลขหลายสำนัก เดี๋ยวนี้สมมติเล่มหนึ่งเล่มละ30 บาทนี่ให้ว่า บ่มีหม่องเขียนแล้วตอน
ค่ะอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของปู45นะคะเนาะ
เรามาดูโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นก็เน้นย้ำไปแล้วนะเอาปากกาแดงวงมงกงเก่งไปแล้ว
โค้งสุดท้าย ค่ะ ค่ะ
เอามาเบิ่งโค้งสุดท้ายของปู่45นะครับโค้งสุดท้ายล่างเพิ่นเน้นมาก92กับ94ล่างให้วิ่ง9ยังยึด9ไว้อยู่นะครับล่างนะครับ บนก็วิ่ง9คือกันอ้าว แม่นบ่
แม่น
บนก็วิ่ง9ล่างก็วิ่ง9ให้ว่าเพิ่นมักเลข9เป็นกรณีพิเศษเนาะ
ค่ะ
ตัวเน้นนะครับ ก็คือ92 94 96ตัวรองคือ62นะครับ นี่ครับในส่วนของเลขบนมานี่ เลขบนมานี่ก็สิมี3ตัวเน้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่นปล่อย6ชุดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะกระชับ
ให้มันเหลือหน่อย
เข้ามาให้มันเหลือหน่อยที่สุด
ค่ะ
ซึ่งเลขบนนะครับ เลขบนเพิ่นก็ให้92 93 94 95ตัวเน้นคือ95นะครับเลข3ตัวมาจับชุด3ตัวออกมาแล้วก็795แล้วก็495นี่นะครับในส่วนของตัวเลขของปู่45นะครับต่อไปคือ ซุปเปอร์สตาร์เนาะให้ว่าซุปเปอร์สตาร์เมื่อ2งวดที่ผ่านไป
แม่น
เนาะซุปเปอร์สตาร์ในวงการ หวยคำนวณวันต่อไปอันนี้คือสำนักของปู่40บัดนี้เนาะ
ค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยวรอจักเบิดเด้อครับเด้อ
ค่ะมัน
เลขตอนนี้ใส่รถ10 ล้อบ่เบิดแล้วครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ตอนแรกไอ้ปูซีซูนี่ปล่อยต่องวดมานี่คือชุดเต็ม
ชุดเต็มนะครับ
ชุดเต็มที่บ่คัดท่านได้คัดท่านได้
หลังจากเลขออกปั๊บไปเอาเลย
ค่ะ
โอ้นี่ครับปู40นี่ก็คือเต็งหนึ่งในวงการคือกันครับเต็งหนึ่งในวงการของ เลขคำนวณเนาะให้ว่าอยู่โซนทั้งพุ่นเนาะเรียกเป็นโซนซะว่าต่อไป เลขที่เพิ่นให้มาคือเป็นชุดล่างถูกต้องบ่ครับ
ค่ะ
ให้เป็นชุดล่างคือชุดเต็มพร้อมตัวกลับนะครับ
ค่ะ
ก็มี2 5 2 1 3 6 3 1 4 1 8 1 2 6เอาง่ายๆว่าในส่วนของเลขล่างเรานี่เราสิติดหนึ่งหลายเนาะ
ค่ะ
<coughs> ต่อไปครับ
ต่อไปก็สิเอาตอนที่เพิ่นสรุปให้เลยเด้อค่ะบัดนี้
อ๋อเพิ่นให้สองเทียมาสรุปเลยบ่
แม่นสรุปเลยค่ะ
โอ้เอามาสรุปเลยครับตอนนี้ก็ 11 นาทีแล้ว
สรุปให้คือเน้นๆค่ะเอานี่ค่ะ
อ๋อมาเข้าสู่
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
รอบ The Winner วันต่อไป
ค่ะ
ปู40นะครับให้ งวดวันที่16ธันวาคม2564เลขที่ออก บนนะครับให้มาเน้นๆ26ตัวเดียวครับพ่อพี่น้องครับส่วนล่างสิให้มาเป็น2ชุดเด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเน้นคือ81แต่ว่าตัวรองคือ52นี่คือในส่วนของเลขล่างนะครับนี่ก็คืออันดับท็อป 10 นะครับของมือนี้นะครับคือปู40แต่ว่างวดวันหนึ่งปู40บ่เข้าแม่นบ่ เข้าวะ
สุยสุย
สุยนะครับ
ให้ 83ออก82
โอ้ให้83ออก82ก็ถือว่ายังบ่หนีไกลปานใดเนาะ
ค่ะแล้วก็บนกับสุยแต้มหนึงคือกัน
คันผู้เอาเป็นก็ยังเอาได้อยู่เอาถืออยู่
ค่ะ ผู้ซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นก็ได้อยู่ ก็ถือว่ายังเข่าอยู่ค่ะยังเข่าอยู่
โอเคครับ นี่ครับการที่เฮา รู้จักกันกับหลายทางเนี่ยเฮาก็สิได้เอาตัวเลขมาเปรียบเทียบเอามาวิเคราะห์กันก่อนที่เฮาสิลงทุนเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวเบอร์ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานครับพ่อพี่น้องให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมวิเคราะห์กันดีๆนะครับเงินทองหายากครับยุคโควิดยุคนี้ก็ให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องเด้อตั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น แนะนำนะครับ ตัวเลขที่ให้เป็นแนวทางนี่ก็ ให้แนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ ของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ซึ่งผู้ใดสิว่าจังไหนก็ว่ากันไปนะครับผู้ใดชื่นชอบจังไหนหรือว่ามีความคิดเห็นแตกต่างในกัน อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามของทีมงานทุกท่านทุกช่อง นะครับของบุญพารวยนำว่าสิเป็นทาง พรพารวยเองหรือว่าทาง
ค่ะ
สุพารวยแล้วก็
ทอง
คองพารวย
จ้า
ชบาพารวยนะครับแล้วก็ทางช่องของแอดเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคน FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับ ใส่ซึกนะครับหรือสำหรับสายลับ ตัวจริงนะครับวันนี้ฉีกหน้ากากสายลับนะครับ
ค่ะ
เอาตัวเลข3สำนักค่ายดังเนี่ยนะครับมานำเสนอ FC เนาะขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ